สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ใครที่ไปเข้าดาวคืนนี้นะคะ ใครที่มีความรักก็ขอให้ความรักสมหวัง แต่งงานกันก็ขอให้อยู่ จนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันนะคะ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ธุรกิจการงานก็ให้ประสบผลสำเร็จ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ให้มีกินมีใช้มีเก็บเป็นเศรษฐีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพระสยามเทวาธิราช ปกปักรักษาคุ้มครอง อยู่รอดปลอดภัย โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมพรที่หวังนะคะ สมพรที่ขอกันทุกๆท่านเนาะ ก็มาทักทายทุกคนนะคะ ในพรปีใหม่นี้ ส่งไปถึงทุกท่านทุกคนทั่วโลกแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็อยากมาเล่าข่าวเนาะ มันเหมือนมีอะไรติดจมูกนะคะ ทุกคน มันเหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไร เส้นผมนะคะเนาะ อ่ะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ ก็มาทักทายทุกคนแล้วค่ะ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ ง่วงมากทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> พอตกดึกมานะคะ ทำอาหารทำอะไรทานข้าวทานอะไรก็เสร็จก็ง่วงละเข้านอนแล้วไม่ได้ทำคลิปเลยเมื่อวานนะคะ เป็นคลิปสั้นๆทักทายตอนเลิกงานมานะคะ ก็ไม่ได้ทำต่ออีกเลยเนาะ เพราะช่วงบ่ายก็ทำงานก็เลย เป็นอะไรที่ร่างกายร่างกาย มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ มันไม่ค่อยดีนะคะ มันไม่ค่อยดีก็เลยสู้ <laughs> นะคะ สู้ความง่วงไม่ไหวเลยต้องเข้านอนนะคะ ทุกคนเนาะ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยแหละค่ะ ทุกคนเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ปีใหม่มานี้เห็นแต่ทุกท่านทุกนะคะ หมอดูทำนายโรคภัยไข้เจ็บจะเข้ามาเนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยนั่นแหละค่ะ มันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะคะ ให้เรารักษาสุขภาพเนาะนะคะ อะไรที่มันเสี่ยงกับเราก็เลี่ยงเอานะคะ ทุกคนเนาะ อย่างเขาเรียกอะไร มายเลิฟ เจ ก็เชื่ออาหารบ้านเรานะคะ มีมากมายให้เราเลือกสรรหาที่จะรับประทานกันแหละค่ะเนาะ เพราะบ้านเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเนาะนะคะ อาหารการกินเยอะแยะไปหมดปีใหม่นี้ไปฉลองที่ไหนเข้าร้านอาหารที่ไหน ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ สิ่งไหนไม่ดีปล่อยมันลอยไปนะคะ ออกไปตามอากาศนะคะ เราไม่ต้องรับเข้ามาเนาะ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สิ่งไหนที่มันดีรับไว้ค่ะ สิ่งไหนไม่ไม่ดีในชีวิตปล่อยมันออกไป แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีจะเข้ามา ไม่ต้องไปรับมันค่ะ ปล่อยมันผ่านเลยเราไปเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆนั่นแหละค่ะ ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เนาะ เราก็ได้เห็นอย่างบางคนก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องหมอดูนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วกันนะคะ ใครไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ต้องไปลบหลู่ให้คนอื่นเนาะ คนอื่นเขาอาจจะเชื่อก็เรื่องของเขา เชื่อแล้วเขามีความสุข แต่บอกอย่างว่าเชื่อแล้วอย่างงมงายแค่นั้นแหละค่ะทุกคน ถ้าเราเชื่อแล้วงมงายคือความเชื่อกับความงมงายมันเป็นเส้นบางๆนะคะ เส้นบางๆนะคะ เชื่อมากเกินไปเราก็กลายเป็นงมงายนะคะ มายเลิฟเจเชื่อนะคะ เชื่อสิ่งลี้ลับ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชื่อ แต่เชื่อแล้วใช่ว่าเราต้องงมงายทุกอย่างนะคะ เชื่อแล้วเราต้องมีสติ ตั้งสติ อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเรา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะนะคะ คนเราทุกคนเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย รวยแค่ไหน มันมีทั้งวันที่ขึ้นและวันที่ลง มีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะ ให้เราตั้งสติอะไรที่เข้ามาในช่วงชีวิตที่ผ่านมา คนไหนที่เจอสิ่งที่ไม่ดี ปีถัดไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ปีนั้นก็ทิ้งไปนะคะ เรามาเริ่มปีใหม่ แล้วก็เชื่อว่าอนาคตมันก็ต้องดีขึ้น ถ้าเราเชื่ออย่างนั้น เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราอยากจะให้มันดีขึ้นนะคะ ทำ ทำสิ่งนั้นแหละค่ะเนาะ บางคนก็คิดว่า เขาเรียกอะไร พอไม่ พอตัวเองไม่เชื่อ แล้วไปด้อยค่าคนอื่น ให้คนอื่นดู ดูไม่ดี อันนี้คือ มายเลิฟเจ ไม่เห็นด้วยเนาะ ความเชื่อของแต่ละบุคคลมันต่างกันค่ะ ก็เหมือนกับเรื่องพระพุทธศาสนา เรื่องศาสนาเนี่ยนะคะ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องไปดูถูกคนที่เขาเชื่อนะคะ อย่างพระพุทธเจ้าสอนให้คนเรานะคะ รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะ กิเลสที่มันมีในใจ ศีลห้าศีลแปด แล้วแต่ใครจะรักษาได้นั่นแหละค่ะเนาะ ถ้า ถ้าเราเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไปขอพร ก็จริง เราขอพรเพื่อให้ร่างกายหรือจิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่ว่าเราไปขอพรแล้วเราจะได้สมหวังทุกอย่าง ว่าเราไปขอ ขอสิ่งนี้แล้ว เราไม่ทำอะไรเลยแล้วเราจะได้ มันก็ไม่ได้ในสิ่งนั้นนะคะ คือเราก็ต้องทำพร้อมกับดวงของเราด้วยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราไปไหว้แล้วจะต้องเป็นการว่างมงายใน ใน ในสิ่งนั้น มันไม่ใช่ค่ะ คือเราเชื่อเราทำแล้วเราสบายใจ เราทำไปค่ะ เราทำแล้วเราไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นใคร แต่ถ้ามีใครที่มาบอกว่าเป็นอย่างง้นอย่างนี้ต้องเสียตังค์เยอะแยะไปหมดเนี่ย ให้ ให้นึกเสมอเลยว่าเงินกว่าเราจะหามาได้ อย่าไปหลงเชื่อสิ่งนั้นนะคะ เก็บเงินของเรา นั่งสวดมนต์ภาวนา ทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆ จากเงินที่เราจะเสียไปเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ไม่ต้องเสียค่ะ วันที่เรามี แล้วก็วันที่เราเขาเรียกอะไรดวงเราดีขึ้นเนี่ย สิ่งที่เขาพูดมามันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ มันก็ผ่านพ้นไปนะคะ ให้เราตั้งสมาธิสวดมนต์ภาวนาที่บ้าน ทำบุญเข้าวัดนะคะ ให้จิตเป็นกุศล อันนี้ก็คือแก้ แก้สิ่งที่มันเป็นกรรม สิ่งที่มันไม่ดีที่มันจะผ่านไปใน ในปี ปีนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เริ่มปีใหม่แล้ว เราก็เริ่มแต่สิ่งดีๆ คิดดีทำดี มายเลิฟเจเชื่อว่าเราจะหลุดพ้นสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ เหมือนที่ คำโบราณคำทำนายที่ท่านเคยทำนายไว้นะคะ อันนี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ ส่วนตัว มายเลิฟเจ นะคะ เราไม่รู้อนาคตเราจะอยู่ไปถึงตอนนั้นหรือเปล่า แต่ มายเลิฟเจ เชื่อในพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะค่ะ นะคะ เชื่อสิ่งลี้ลับว่ามันมีจริง ใครไม่เห็นก็ไม่เชื่อ ใครที่เห็นเขาก็จะเชื่อว่าสิ่งนั้นมันมีจริงนะคะ มายเลิฟเจ ก็จะเชื่อนั่นแหละค่ะว่าสิ่งที่ท่านทำนายไว้ว่า นะคะ ในโลกใบนี้เนี่ย มันเวียนว่ายตายเกิดตลอดเวลานะคะ ถ้าใครบอกโลกจะแตก โลกใบนี้มันไม่มีทางแตกหรอกค่ะ เพราะมันเป็น เขาเรียกอะไร จักรวาล จักรวาล ที่อยู่นะคะ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ รู้แต่ว่า สิ่งที่ โลกใบนี้มันก็จะปรับปรุงตัวของมันเองเหมือนที่เรานะคะ ทุกคนที่เกิดเวียนว่ายตายเกิดนั่นค่ะ โลกใบนี้มันก็จะปรับปรุงของมันตัวของมันเองนั่นแหละค่ะว่าอะไรที่มันเกินไปอะไรที่มันหนักไปเดี๋ยวมันก็ปรับออกของมันเองนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนคนที่บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บฆ่าชีวิตคนมากมาย มาจากนะคะโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆนี่แหละค่ะ มันก็จะล้างของมันไปเรื่อยๆก็คือการปรับตัวของ ของโลกแล้วก็คนเรานี่แหละค่ะเนาะ ถ้าคนเราขับรถโดยประมาทนะคะ ง่วงแล้วไม่นอน ง่วงแล้วยังจะฝืน มันก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่า เออ ข้างหน้าเนี้ย เมื่อเราง่วง เราจะนะคะ ทำยังไง เราจะไปต่อหรือเราจะหยุดพัก มันก็อยู่ที่ตัวเรา ตัวของคนคนนั้นแหละค่ะ ที่จะปฏิบัติตัว ว่าจะต้องทำยังไงเนาะนะคะ ในส่วนนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ อยากจะสื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คนเราเชื่อความเชื่อของคนเรามันต่างกัน แต่เมื่อเชื่อต่างกัน เราก็ไม่ต้องไปด้อยค่าคนที่เขาไม่เชื่อเหมือนเรา นะคะ แล้วคนที่ไม่เชื่อเหมือนเราก็ไม่ต้องมาด้อยค่ากับเราที่เชื่อในสิ่งนี้นะคะ ต่างคนต่าง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปก้าวก่ายในในกันและกันมันก็จะโอเคเนาะในส่วนนี้นะคะ คนที่คิดดีทำดี มันย่อมได้ดีอะ มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนั้น คนที่คิดไม่ดี คนที่ทำอะไรไม่ดี ก็ต้องได้รับผลกรรม เพราะ มายเลิฟเจ เชื่อว่าเวรกรรมมันมีจริงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ใครไม่เชื่อก็รอดูผลกรรมของตัวเอง ไม่เชื่อแต่ทำความดีก็จะไม่เจอสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าไม่เชื่อแล้วไปทำสิ่งที่ไม่ดี ทำไม่ดีไม่ดี เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะได้รับผลกรรมในสิ่งที่คุณทำ ต่อให้คุณไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริง แต่การกระทำของคุณมันจะส่งผลถึงคุณในวันข้างหน้า แต่ถ้าใครไม่เชื่อแต่ไม่เคยทำความเร็ว ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ดี มันก็ไม่มีทางที่ได้เจอสิ่งที่ไม่ดี มันก็ต้องเจอสิ่งที่ดี เพราะคุณทำความดีต่อให้คุณไม่เชื่อ นะคะ นี่คือความจริงนะคะ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนนี่แหละค่ะ ที่จะได้เจอเม็ดสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะนะคะ เอาเอาเป็นว่าเราทำความดีแล้วเราย่อมได้ดี ถึงสิ่งที่เราทำมันจะเห็นผลช้า แต่ความดีที่เราทำจะคง ยั่งยืนถาวรตลอดไปเนาะนี่แหละค่ะ มาอวยพรปีใหม่ นะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้าหาตัวเรานะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะแต่ว่าคลิปถัดไปมาแล้วเจก็จะเล่าข่าวนะคะ คลิปนี้ก็มาอวยพรเนาะอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ